รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งราคาประหยัดนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพ และสามารถออกได้ทุกจังหวัดด้วยนะคะ กับรถยนต์คันนี้ค่ะเป็นรถเต็นท์นะคะทุกท่าน NISSAN Teana นะคะ 230 GS V6 ค่ะเป็นรถปี 06 เป็นรถผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ ไม่เคยมีชนค่ะล้อแม็กยางปี 2020 เบาะหนังปรับไฟฟ้าได้นะคะ แอร์เย็นค่ะ ราคา 109,000 บาท ซื้อสดใช้บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ รถสวยเรียบๆดูดี ออปชั่นครบนะคะ เรียบหรูนะคะ ใช้งานได้ปกติ วิ่งกันได้สบายค่ะทุกท่าน เลขไมล์ 200,000 กว่าโลนะคะ เกียร์ออโต้ เบาะหนังกระจกเป็นไฟฟ้า คู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ และยังสามารถผ่อนได้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัด ไม่จำกัดเสมอภาคทั่วไทยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ โทรหาผู้ขายทางร้านได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปค่ะ เป็นเบอร์ร้านเลยนะคะ ร้านแตงโมคาร์ค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อทางร้านไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจและเป็นประโยชน์กับทางร้านผู้ขายด้วยนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ